ส้มบ่ ส้มบ่จ้า ส้มบ่
มีแล้ว มีแล้ว
ซื้อส้มซอยนี่เป็นหยัง
มีแล้ว
ถุงเดียวนี่แม่ ถุงสุดท้ายแล้ว ถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงสุดท้าย
20 บาท 20 บาท ส้ม
เอา เอา เอา
ชิมเนี่ยเด้อ ส้ม นั่นเด้อ ส้ม
ชิมมันก็น่า มันแซ่บบ่เลย ชิมมันก่อน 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 ปลาเล็ดตูนเนาะ ถุงสุดท้ายพะนะ ชิมมันก่อน มันส้มบ่ ส้มมันต้องเป็นส้มเขียวหวาน ส้มหวานนี่เนาะ หวานมันต้องมีแต่หวานเปรี้ยว อมเปรี้ยว มาส้มคักส้มแน่แท้ อย่าฟ้าวไป ยาย ยายมานี่ก่อน
ใส่ฮอด 20 บาท
ยาย อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป
เนี่ย
ก็ส้มคักส้มแน่แท้
เอา
ส้มจังได๋กินบ่ได้
เอา เดี๋ยว จะจำได้บ่ ข่อยมาขาย ข่อยว่าจังได๋ ข่อยว่า
ส้ม
เออ ข่อยว่าส้มบ่ ส้มบ่ ส้มบ่ What? บัดนี้เป็นหยังมาเนี่ย
มันส้ม
ก็ส้มบ่
เอ้า มันส้มโพด บ่ส้ม ส้มมันก็ต้องมีหวานจักหน่อย ส้มเขียวหวาน
ข่อยมาขายส้ม มันก็ต้องส้ม แต่คันมันหวาน ข่อยก็ว่าหวานนั่นตั๊ว เจ้านี่บ่รู้เรื่อง ขายส้ม สิมันหวานจังได๋ โอ้ เปีย
ว่ามันเอาหวังน้ามาขายให้ ส้มคักส้มแน่ พ่อแม่พี่น้อง อู้ย ผู้ใดสิไปกินได้ เฮ้ย ว้าย กินแต่น้อยเนาะ